สวัสดีค่ะ โค้ชกัลยาคำมีค่ะ เป็นนักธุรกิจกับบริษัท TG Life ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเกียรติยศคือตำแหน่ง Silver ค่ะ ค่ะวันนี้เรามาทำความรู้จักกันกับบริษัท TG Life นะคะ บริษัท TG Life เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายขายตรง มีการจ่ายผลตอบแทนตามแผนการตลาดหลายชั้นนะคะ บริษัท TG Life เปิดทำการมาเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2565 ค่ะ และบริษัท TG Life ก็มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ชั้น 15 ของโรงแรมเดอะบาซ่าโฮเทลค่ะ อยู่ที่สี่แยกรัชดาลาดพร้าว บริษัท TG Life ของเรานะคะก็จะมีผู้บริหารนะคะก็คือท่านแรกเลยก็จะเป็นท่านประธานกองคำวงยาง เป็นประธานของบริษัท TG Life ท่านที่ 2 ก็คือท่านประธานอัครวัฒน์ลติพร้อมพงศ์ค่ะ ก็คือประธานบริหารหรือ CEO นั่นเองค่ะ ท่านที่ 3 ก็จะเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการก็คือคุณน้ำเพชรเพชรกุลค่ะ ท่านที่ 4 ก็จะเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินก็คือคุณธัญนันท์รติพร้อมพงศ์ค่ะ และบริษัท TG Life ของเราก็จะมีที่ปรึกษากฤติมาศักดิ์อยู่ 2 ท่านนะคะ ท่านแรกเลยก็จะเป็นท่านดร.มานพวัฒนวงศ์วิบูลย์นะคะ เป็นประธานที่ปรึกษาค่ะ และท่านที่ 2 ก็คือท่านปุณณภพหน่อคำค่ะ เป็นรองประธานที่ปรึกษา ซึ่งผู้บริหารของเราทั้ง 6 ท่านนี้นะคะ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจเครือข่ายขายตรงมาก่อนมากกว่า 25 ปีเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของ การตำแหน่ง ความสำเร็จสูงสุดของธุรกิจเครือข่าย แล้วก็ในเรื่องของการสร้างรายได้เป็นมนุษย์เงินล้านมาติดต่อกันอย่างยาวนานเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้บริษัท TG Life ของเราเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายขายตรง ดังนั้นหุ้นส่วนสำคัญของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโรงงานการผลิตสินค้านั่นเองค่ะก็คือท่านดร.มานพวัฒนวงศ์วิบูลย์นะคะ ที่เป็นเจ้าของโรงงานการผลิตแห่งนี้ค่ะ โรงงานการผลิตของท่านดร.มานพวัฒนวงศ์วิบูลย์เป็นโรงงานที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาลเนเธอร์แลนด์มากว่า 50 ล้านบาทเลยนะคะ ในการที่จะวิจัยแล้วก็พัฒนาในเรื่องของวัตถุดิบที่นำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ใน ส่วนวัตถุดิบของธัญพืชแล้วก็ข้าวหอมมะลินะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบจากประเทศไทยของเรานะคะ เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมเลยนะคะ และก็มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆจากเนเธอร์แลนด์หรือจากยุโรปอะค่ะนะคะ และเป็นเทคโนโลยีการผลิตที่มีที่นี่หนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนะคะ และผลิตสินค้าออกมานั้นก็เป็นสินค้าที่ได้รับรางวัลการันตีระดับโลกมากมายหลายรายการเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของการจัดการบริหารภายในของโรงงานเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของสินค้าค่ะ ที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกเลยนะคะค่ะ นี่แหละค่ะ ท่านดร.มานพท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าโรงงานของท่านนั้นได้ผลิตสินค้าออกมานี่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีนะคะ หรือว่าโคตรดีนั่นเอง และมีการซื้อซ้ำสูงกว่า 80% เลยนะคะ จากผู้ที่ ซื้อไปทานหรือผู้บริโภคค่ะ แล้วก็มีการยอมรับไปทั่วโลกเลยนะคะ ก็ถือว่ามีมาตรฐานระดับโลก และสินค้าของท่านนั่นเองก็มีการนำออกไปจำหน่ายต่างประเทศ ทั้งหมด 33 ประเทศนะคะ 20 ปีที่ผ่านมานี้ค่ะนะคะและปัจจุบันนี้นะคะนับจากนี้ไปก็อีกมากกว่า 20 ปีเลยนะคะค่ะทีนี้เรามาดูสินค้าในการเริ่มต้นกับธุรกิจ TG Life ของเราค่ะในการเริ่มต้นตรงนี้นะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 รายการ รายการแรกเลยก็จะเป็นดีว่าโกโก้ค่ะรายการที่ 2 ก็จะเป็น SS Coffee ค่ะรายการที่ 3 ก็จะเป็นยาสีฟัน T Herbal นะคะและรายการที่ 4 ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่า SLM ค่ะรายการที่ 5 ก็จะเป็นเสริมอาหารที่ชื่อว่า V-Meal นะคะและรายการที่ 6 ค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่าน้ำมันรำข้าวค่ะ ทีนี้เรามารู้จักกันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวแรกกันเลยนะคะก็คือตัว SLM ค่ะตัวแรกนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มาดูแลในระบบลำไส้ของเรานะคะจะมาช่วยในเรื่องของการเผาผลาญนะคะเผาผลาญพลังงานให้เกิดพลังงานให้กับเราแล้วก็ในเรื่องของระบบการดูดซึมแล้วก็ระบบการย่อยนั้นดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของการปรับความสมดุลของลำไส้ของการปรับความสมดุลของลำไส้นะคะซึ่งตัว SLM ตัวนี้ค่ะเป็นพรีไบโอติกนะคะเมื่อเราทานไปแล้วนะคะมันจะไปปรับความสมดุลลำไส้ให้กับเราแล้วก็มันยังเป็นอาหารที่ดีเลยของจุลินทรีย์ดีหรือแบคทีเรียดีที่เรารู้จักกันในนามของโปรไบโอติกอะค่ะนะคะเมื่อโปรไบโอติกได้ทานตัวพรีไบโอติกนี้เข้าไปเขาก็มาช่วยลดอาการต่างๆนะคะลดในเรื่องของการตดเลอะเหม็นเปรี้ยวต่างๆนะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องการเผาผลาญให้กับเราแล้วก็การดูดซึมและระบบการย่อยค่ะนะคะ1กล่องจะบรรจุอยู่ที่60แคปซูลนะคะวิธีการทานให้ทาน 1-2 แคปซูลหลังอาหารค่ะทั้งนี้ท่านสามารถที่จะ รับประทาน มากกว่าหรือน้อยกว่าได้ทั้งนี้ขอให้ท่านนั้นปรึกษากับผู้รู้อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะตัวที่2นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นเอนไซม์โปรตีนจากธัญพืชที่ชื่อว่า V-Meal ค่ะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นจุดเด่นในเรื่องของกระบวนการผลิตไฮโดรไลซิสนะคะเป็นการใช้แรงดันอากาศไอน้ำค่ะอัดสารอาหารที่อยู่ในวัตถุดิบปริมาณมากๆออกมาในรูปแบบสมบูรณ์แล้วมีขนาดเล็กกว่านาโนอีกนะคะทำให้เวลาที่เราทานเข้าไปแล้วอะค่ะร่างกายสามารถที่จะดูดซึมเข้าไปใช้งานได้ทันทีโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการย่อยทำให้เรานั้นค่ะได้รับคุณประโยชน์มากมายรวมถึงการที่เราจะมีความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าได้ภายใน15นาทีเลยนะคะและตัวที่3ค่ะก็คือตัวน้ำมันรำข้าวค่ะซึ่งตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของส่วนผสมของแกมมาอาริซานอลนะคะที่มีมากกว่าท้องตลาดถึง6เท่าเลยทีเดียวแล้วก็มีส่วนผสมของโคเอนไซม์ Q10 นะคะและเรายังจะได้รับวิตามิน E จากน้ำมันรำข้าวด้วยเช่นกันนะคะคุณประโยชน์มากมายเลยนะคะตัวแรกก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่ มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างทรงพลังเพราะได้รับมาจากโคเอนไซม์ Q10 กับน้ำมันรำข้าวมารวมกันอยู่ในเม็ดเดียวนะคะทำให้มาช่วยต่อต้านความเสื่อมของอวัยวะเราของเรา ความเสื่อมของอวัยวะภายในของเรานั้นให้เสื่อมช้าลงไปทำให้เรานั้นมีอายุยืนยาวนะคะแล้วก็มีคุณประโยชน์ในเรื่องของการดูแลหลอดเลือดของเรานั้นให้มีความยืดหยุ่นนะคะเลือดไหลเวียนดีไม่หนืดไม่ข้นค่ะแล้วก็ระบบการหัวใจทำงานดีนะคะแล้วก็ ความดันโลหิตสูงนั้นก็อยู่ในค่าปกตินะคะแล้วก็มาช่วยดูแลในเรื่องของระบบเลือดระบบไขมันต่างๆนะคะต่อมไทรอยด์เป็นพิษต่างๆค่ะ1กล่องนี้นะคะก็จะบรรจุอยู่ที่60แคปซูลค่ะวิธีการทานก็คือให้ทาน1เม็ดต่อวันนะคะหรือสามารถทาน 1-2 เม็ดต่อมื้ออาหารแล้วก็ทานได้ทั้ง3มื้ออาหารได้นะคะตรงนี้ทั้ง3อาหารเสือของเรานี้นะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลสุขภาพได้อย่างครบถ้วนกระบวนการเลยนะคะค่ะต่อไปก็จะมาดูในเรื่องของแผนการตลาดกันนะคะแผนการตลาดของบริษัท TG Life ค่ะก็จะมีอยู่ทั้งหมด9ช่องทางรายได้นะคะก่อนที่เราจะไปรู้จักกับ9ช่องทางรายได้เราก็มาดูในเรื่องของแพ็กเกจการสร้างธุรกิจกันนะคะการที่เราจะเข้าสู่ TG Life เลยในตำแหน่งแรกนี้นะคะให้เราทำการสมัครสมาชิกผ่านผู้แนะนำฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะตำแหน่งที่เราได้รับก็จะเป็น MB หรือว่า Member นั่นเองนะคะเราก็จะได้รับ คะแนนที่ชื่อว่า MBP Point ด้วยนะคะตรงนี้ค่ะและตำแหน่ง MB นี้สามารถซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิกทุกรายการเลยของบริษัท TG Life แต่จะยังไม่ได้รับการคำนวณการจ่ายผลตอบแทนนะคะและเรายังจะมีอีก4ตำแหน่งทางธุรกิจที่จะให้ท่านเลือกขนาดของธุรกิจนะคะมีอีก4ตำแหน่งซึ่ง4ตำแหน่งนี้ท่านสามารถที่จะได้รับการคำนวณ รายได้ด้วยนะคะเมื่อเราตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจโดยการที่ซื้อสินค้าหลักตรงนี้ค่ะที่มีอยู่3ตัวนะคะก็คือตัว SLM VMIL แล้วก็น้ำมันรำข้าวถ้าเราซื้อสินค้าหลัก3ตัวนี้นะคะครบ500 PV โดยการใช้เงิน 3,000 บาทก็จะเป็นตำแหน่ง User ค่ะและถ้าเราซื้อสินค้า3รายการหลักครบ 1,000 PV โดยการใช้เงิน 6,000 บาทก็จะเป็นตำแหน่ง Supervisor ค่ะถ้าเราซื้อสินค้าครบ 3,000 PV โดยการใช้เงิน 18,000 บาทก็จะเป็นตำแหน่ง Manager ค่ะแต่ถ้าเราซื้อสินค้าครบ 5,000 PV โดยการใช้เงิน 30,000 บาทก็จะเป็นตำแหน่ง Director นะคะซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของตำแหน่งทางธุรกิจและก็จะได้รับการคำนวณรายได้สูงสุดทุกช่องทางค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ 9 ช่องทางรายได้กันนะคะช่องทางแรกเลยค่ะก็เป็นกำไรขายปลีกสูงถึง 50% เลยและช่องทางที่2ค่ะก็จะเป็นโบนัส MBP Point นั่นเองเมื่อเราสมัครสมาชิกฟรีผ่านผู้แนะนำไม่มีค่าใช้จ่ายแต่สิ่งที่เราได้รับนั้นก็จะเป็นคะแนนนะคะและข้อที่3ค่ะหรือช่องทางรายได้ช่องทางที่3ก็คือโบนัสค่าแนะนำค่ะสูงถึง 70% เลยนะคะและช่องทางรายได้ที่4ก็คือโบนัสค่าบริหารทีมนะคะจะได้ รับการคำนวณตรงนี้ 50% เท่ากันทุกตำแหน่งเลยข้อช่องทางรายได้ที่ 5 นะคะก็จะเป็นโบนัส matching ค่ะบริษัทก็จะคำนวณจ่ายให้กับเราสูงถึง 50% เลยนะคะช่องทางรายได้ที่ 6 ก็คือ ตัว Uni Level ค่ะโบนัส Uni Level 100% นะคะโดยการคำนวณชั้นละ 5% ลึกลงไปถึง 20 ชั้นเลยนะคะช่องทางที่ 7 ค่ะก็คือกองทุนสวัสดิการ 1% ช่องทางรายได้ที่ 8 ก็คือกองทุน Business 1% นะคะและช่องทางที่ 9 ค่ะโบนัส Success 200,000 ถึง 1 ล้านบาทค่ะต่อไปเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ช่องทางแรกเลยก็คือเป็นการสร้างกำไรขายปลีกเข้ากระเป๋าเราเองด้วยตัวเราเองนะคะถ้าเราถนัดขายชอบขายเราก็สามารถที่จะนำสินค้าของเราที่เราซื้อในราคาสมาชิกไปจำหน่ายในราคาขายปลีกได้นะคะซึ่งแต่ละกล่องนั้นเราจะมีราคาขายปลีกกำหนดไว้อยู่นะคะระบุไว้ที่ข้างกล่องค่ะท่านสามารถเอาไปขายแล้วก็สร้างกำไรเข้ากระเป๋าตัวเราเองสูงถึง 50% เลยนะคะต่อไปโบนัสข้อที่ 2 ค่ะก็จะเป็นโบนัส MVP ค่ะซึ่งโบนัส MVP นี่ก็หมายถึงว่าเมื่อเราสมัครเป็นสมาชิกกับ TG Life ผ่านผู้แนะนำของเรานะคะเราก็จะได้รับคะแนนตรงนี้ค่ะ MVP ได้รับคะแนน MVP ตรงนี้ 1,000 คะแนนเลยนะคะเทียบเท่ากับเงิน 1,000 บาทโชว์อยู่ในระบบเว็บไซต์ให้กับเราเห็นนะคะโชว์อยู่ในระบบเว็บไซต์สมาชิกของเราให้เราเห็นจะไม่ได้รับเป็นเงินสดนะคะแล้วเราสามารถนำคะแนน 1,000 คะแนนนี้ไปแลกซื้อกับสินค้า Member Set ที่บริษัทกำหนดไว้ 3 รายการค่ะไปแลกซื้อยังไม่พอนะคะยังนำคะแนนนี้แหละค่ะไปเป็นส่วนลดได้ด้วยนะคะรายการแรกเลยค่ะก็จะเป็นกาแฟ SS Coffee นะคะซึ่งกาแฟตัวนี้ค่ะเป็นกาแฟที่เมล็ดกาแฟไม่คั่วช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะนะคะแล้วก็จะมี ผงกล้วยดิบอยู่ด้วยนะคะส่วนผสมจะทำให้มาช่วยลดอาการของกรดไหลย้อนซึ่งตัวนี้นะคะราคาสมาชิกอยู่ที่250 บาทค่ะเราสามารถนำคะแนนนี้ไปเป็นส่วนลดได้ถึง100คะแนนนะคะเท่ากับ100บาทเราจะใช้เงินสดซื้อเพียงแค่150 บาทเท่านั้นนะคะรายการที่2ค่ะก็คือตัวดีว่าโกโก้ค่ะเป็นแบบโกโก้ชนิดเข้มข้นเลยนะคะ 100% เลยนะคะได้รับพลังงานอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะราคาสมาชิกค่ะ280 บาทค่ะเรานำคะแนนไปเป็นส่วนลดได้ถึง100คะแนนเราใช้เงินสดเพียงแค่180 บาทเท่านั้นนะคะยาสีฟันทีเฮอร์เวอร์ค่ะซึ่งมีส่วนผสมของสมุนไพรไทยหลากหลายชนิดเลยทำให้ปากของเรานั้นหอมสะอาดสดชื่นไปตลอดทั้งวันเลยนะคะราคาสมาชิกอยู่ที่199 บาทค่ะสามารถนำคะแนนไปเป็นส่วนลดได้ถึง50คะแนนเราใช้เงินสดเพียงแค่149 บาทเท่านั้นค่ะนี่แหละค่ะคุ้มค่าแรกของการที่เราสมัครเป็นสมาชิกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะต่อไปเรามาดูรายได้ช่องทางที่3กันนะคะก็คือ โบนัสค่าแนะนำค่ะ 70% นะคะซึ่งบริษัทจะคำนวณให้ลึกลงไปถึง 5 ชั้นนะคะถึง 5 ชั้นนั่นหมายถึงว่าในชั้นแรกของเรานั้นนะคะชั้นแรกของเราหรือว่า G1 อะค่ะ เราเป็นผู้แนะนำโดยตรงเราแนะนำและแบ่งปันโอกาสให้ผู้อื่นแล้วเขานั้นตัดสินใจมาเป็น G1 ของเราแล้วก็ซื้อสินค้าเกิดคะแนนเกิดขึ้นเราก็จะได้รับการคำนวณโบนัสในชั้นที่ 1 นี้ถึง 40% เลยนะคะและในชั้นที่ 2 ซึ่งเราไม่ได้แนะนำนะคะชั้นที่ 1 เป็นคนแนะนำแต่เรายังจะได้รับการคำนวณตรงนี้ 10% จากคะแนนการซื้อของสายงานแนะนำตรงของเรานะคะและชั้นที่ 3 ก็เช่นกันค่ะเราก็จะได้รับการคำนวณโบนัส 10% นะคะจากคะแนนการซื้อของสายงานแนะนำตรงและชั้นที่ 4 ค่ะเราจะได้รับโบนัสการคำนวณโบนัสตรงนี้ถึง 5% นะคะจากคะแนนการซื้อของ ผู้ที่เราแนะนำมาสายงานแนะนำตรงอะค่ะและชั้นที่ 5 ค่ะเราจะได้รับการคำนวณ 5% จากคะแนนการซื้อของสายงานแนะนำตรงนะคะท่านสังเกตดูนะคะว่าตรงนี้มี 5 ชั้นลึกแต่เราได้รับโบนัสถึง 5 ชั้นนะคะถ้าเราเป็นตำแหน่งที่สูงสุดของตำแหน่งทางธุรกิจตรงนี้นะคะเพียงแค่เราแนะนำเพียงแค่คนเดียวก็คือชั้นที่1นะคะแล้วชั้นที่1เนี่ยค่ะเขาก็จะไปแนะนำชั้นที่2ชั้นที่2ไปแนะนำชั้นที่3ชั้นที่3ไปแนะนำชั้นที่4ชั้นที่4ไปแนะนำชั้นที่5ก็เกิดสายงานแนะนำตรงขึ้นมาทำให้เรานั้นได้รับการคำนวณโบนัสครบทั้ง 5 ชั้นลึกเลยนะคะถ้าเราเป็นตำแหน่ง Director ค่ะทีนี้เราไม่ได้มาดูกันนะคะว่าแต่ละตำแหน่งจะได้รับเท่าไหร่ค่ะเราจะเริ่มได้รับโบนัสตั้งแต่ตำแหน่ง User นะคะบริษัทจะคำนวณให้กับเราลึกลงไป 2 ชั้นค่ะตำแหน่ง User รวมแล้ว 50% ค่ะและตำแหน่ง Supervisor ค่ะบริษัทก็จะคำนวณรายได้ให้กับเราลึกลงไป 3 ชั้นรวมแล้ว 60% นะคะและตำแหน่ง Manager ค่ะบริษัทก็จะคำนวณให้กับเราลึกลงไปถึง 4 ชั้นรวมแล้ว 65% ค่ะตำแหน่ง Director ค่ะบริษัทก็จะคำนวณให้กับเราลึกลงไป 5 ชั้นนะคะรวมแล้วทั้งหมด 70% เลยนะคะและโบนัสค่าแนะนำเราไม่ต้องซื้อสินค้าเพื่อรักษายอดก็จะได้รับโบนัสไปตลอดการดำเนินธุรกิจกับ TG Life ค่ะต่อไปช่องทางที่ 4 นะคะช่องทางรายได้ช่องทางที่ 4 เป็นค่าบริหารทีม 50% ค่ะซึ่งค่าบริหารทีมตรงนี้จะเป็นโครงสร้างแบบ binary นะคะซึ่งโครงสร้างแบบ binary นี้เราสามารถมีทีมงานได้เพียงแค่ 2 ทีมก็คือทีมข้างซ้าย 1 ทีมนะคะทีมข้างขวา 1 ทีมนะคะแล้วทุกคนที่เราแบ่งปันโอกาสออกไปแนะนำออกไปหรือว่า upline ของเราที่แนะนำแล้วมาอยู่ภายใต้องค์กรของเราตรงนี้ทุกคนเข้ามาแล้วก็ <coughs> จะทำการซื้อสินค้าและเกิดคะแนนเกิดขึ้นนะคะดังนั้นคะแนนทีมไหนที่มีน้อยเราเรียกว่าคะแนนข้างอ่อนนะคะคะแนนทีมข้างไหนที่เยอะเราเรียกว่าทีมแข็งหรือข้างแข็งนั่นเองนะคะทีนี้ที่มารายได้ของข้อนี้ของโบนัสค่าบริหารทีมเราจะได้รับการคำนวณ 50% จากคะแนนทีมข้างอ่อนเท่ากันทุกตำแหน่ง4ตำแหน่งนั้นนะคะเท่ากันทุกตำแหน่งจะแตกต่างกันตรงที่ขนาดของแพ็กเกจธุรกิจที่เราเลือกนะคะและเงื่อนไขที่2ก็คือบริษัทก็จะมีกำหนดเพดานในการจ่ายของแต่ละตำแหน่งด้วยนะคะเรามาดูกันค่ะเราจะเริ่มได้โบนัสกันตั้งแต่ตำแหน่ง User เป็นต้นไปนะคะตำแหน่ง User ค่ะจะนำคะแนนทีมข้างอ่อนนะคะมีมากมายขนาดไหนก็ตามบริษัทจะนำมาคำนวณเพียงแค่ 4,000 คะแนนมาคูณด้วย 50% เท่ากับว่าเรานั้นจะได้รับโบนัสสูงสุดต่อวันก็คือ 2,000 บาทต่อวันค่ะก็เท่ากับ 60,000 บาทต่อเดือนนะคะและตำแหน่ง Supervisor ค่ะบริษัทจะนำคะแนนมาคำนวณให้กับเราก็คือ 20,000 คะแนนมาคูณด้วย 50% เราก็จะได้รับโบนัสตรงนี้สูงสุดต่อวัน 10,000 บาทนะคะก็เท่ากับ 300,000 บาทต่อเดือนค่ะและตำแหน่ง Manager ค่ะบริษัทจะนำคะแนนมาคำนวณให้กับเราก็คือ 80,000 คะแนนนะคะมาคูณด้วย 50% ก็จะเท่ากับ 40,000 บาทต่อวันนะคะเท่ากับว่าเราจะได้รับรายได้ 1,200,000 บาทต่อเดือนค่ะต่อไปตำแหน่ง Director ค่ะบริษัทจะนำคะแนนมาคำนวณเพียงแค่ 200,000 คะแนนนะคะคูณด้วย 50% ก็เท่ากับว่าเรานั้นจะมีรายได้ในตำแหน่งนี้สูงถึงวันละ 100,000 บาทค่ะก็เท่ากับ 3 ล้านบาทต่อเดือนนะคะและโบนัสค่าบริหารทีมนี้เราจะต้องซื้อสินค้าเพื่อรักษายอดด้วยนะคะเป็นประจำทุกเดือนเราก็จะได้รับรายได้ข้อที่4 5 6 7 8 9นะคะค่ะต่อไปเป็นช่องทางรายได้ช่องทางที่5ค่ะก็คือโบนัสค่าแมทชิ่งนะคะบริษัทจะคำนวณให้กับเรา 50% ลึกลงไปถึง5ชั้นเลยนะคะ และก็คำนวณให้กับเราชั้นละ 10% ค่ะ เรามาดูกันค่ะตำแหน่ง User นะคะบริษัทจะคำนวณโบนัสในข้อนี้ให้กับเราลึกลงไป2ชั้นรวมแล้ว 20% ค่ะตำแหน่ง Supervisor บริษัทจะคำนวณให้กับเราลึกลงไป3ชั้นนะคะรวมแล้ว 30% ค่ะและตำแหน่ง Manager ค่ะบริษัทจะคำนวณให้กับเราลึกลงไป4ชั้นนะคะรวมแล้ว 40% ค่ะตำแหน่ง Director ค่ะบริษัทจะคำนวณให้กับเราลึกลงไปถึง5ชั้นลึกเลยนะคะรวมแล้ว 50% เลยค่ะแล้วที่มารายได้นะคะก็มาจากที่สายงานแนะนำตรงของเราเกิดรายได้จากค่าบริหารทีมเท่าไหร่หรือว่ากี่บาทนะคะบริษัทจะนำรายได้ของแต่ละชั้นของสายงานแนะนำตรงของเราอะค่ะนำรายได้ของแต่ละชั้นนั้นมาคูณด้วย 10% ให้กับเรา นะคะมาคูณด้วย 10% นั้นให้กับเรานะคะ 10% ต่อชั้นนะคะถ้าสายงานแนะนำตรงของเราเกิดรายได้ทั้ง 5 ชั้นก็เท่ากับว่าเราจะได้รับการคำนวณตรงนั้นนะคะชั้นละ 10% ลึกลงไป 5 ชั้นเลยถ้าเราเป็นตำแหน่ง Director ค่ะนะคะและโบนัสค่า matching นี้เราก็ต้องซื้อสินค้าเพื่อรักษายอดกันด้วยนะคะค่ะต่อไปโบนัสข้อที่ 6 ค่ะช่องทางรายได้ที่ 6 ก็คือโบนัส Uni Level 100% ค่ะนะคะซึ่งตัวนี้ที่มาของรายได้ก็มาจากสายงานแนะนำตรงของเราเขาซื้อสินค้าเพื่อการบริโภคจาก MB Set ก็คือกาแฟโกโก้กับยาสีฟันซึ่งจะมีคะแนนอยู่ที่ 20 คะแนนต่อรายการนะคะแล้วทุกคนนั้นก็ซื้อสินค้าเพื่อรักษายอดซึ่งก็จะมีคะแนนเกิดขึ้นด้วยนะคะดังนั้น สายงานแนะนำตรงของเราซื้อคะแนน2อย่างนี้รวมกันได้เท่าไหร่แล้วแล้วในชั้นนั้นนะคะมีจำนวนเครือข่ายผู้บริโภคกี่คนก็เอามารวมกันทั้งหมดแล้วคูณด้วย 5% ก็เท่ากับว่าเราจะได้รับโบนัสตรงนี้ค่ะ 5% ต่อชั้นนะคะดังนั้นถ้าเราเป็นตำแหน่ง User เราจะได้รับการคำนวณลึกลงไป 5 ชั้นค่ะและตำแหน่ง Supervisor เราก็จะได้รับการคำนวณลึกลงไป 10 ชั้นนะคะชั้นละ 5% ค่ะตำแหน่ง Manager เราจะได้รับการคำนวณตรงนี้ชั้นละ 5% ลึกลงไปถึง 15 ชั้นเลยนะคะและตำแหน่ง Director ค่ะเราจะได้รับการคำนวณตรงนี้ชั้นละ 5% ลึกลงไปถึง 20 ชั้นเลยนะคะก็มีมูลค่าเท่ากับ 20 ล้านกว่าบาทเลยนะคะในตำแหน่ง Director นี้ค่ะและโบนัสข้อนี้นะคะเราแนะนำเพียงแค่คนเดียวแล้วก็ทุกคนนั้นทำซ้ำเหมือนกับเราไปบอกต่อนะคะจนเกิดสายงานลึกขึ้นไปแบบไม่จำกัดชั้นบริษัทก็จะคำนวณให้กับเราลึกลงไป 20 ชั้นเท่ากับว่าเราแนะนำคนคนเดียวอะค่ะเราก็ได้รับรายได้ด้วยนะคะสำหรับข้อนี้ถือว่าโตข้างเดียวก็ได้รับรายได้นะคะและการคำนวณรายได้นั้นเป็นการคำนวณแบบ roll up นะคะถ้าเกิดเราลึกๆลงไปเราไปเช็คในระบบแล้วก็มีหลายท่านที่ไม่ได้ซื้อสินค้านะคะบริษัทก็จะใช้ระบบ AI ดันชั้นล่างขึ้นมาให้เติมให้เต็มก่อนที่จะมาคำนวณ 5% ให้กับเรานะคะดังนั้นโบนัสในข้อนี้ค่ะนะคะถือว่าเป็นโบนัสที่สามารถสร้าง Passive Income ให้กับเราได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นโบนัสที่ทุกคนเข้ามาแล้วก็ต้องซื้อสินค้าเพื่อการดูแลสุขภาพและสินค้าของเรานั้นเป็นสินค้าที่มีคุณภาพยอมรับไปทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็ส่งออกจำหน่ายถึง 33 ประเทศมาแล้ว 20 กว่าปีค่ะนะคะที่ผ่านมาแล้วถึง 20 กว่าปีนะคะค่ะต่อไปโบนัสข้อที่ 7 ค่ะกองทุนสวัสดิการ 1% นะคะกองทุนสวัสดิการอันนี้รอประกาศจากทางบริษัทเป็นครั้งครั้งนะคะและช่องทางรายได้ช่องทางที่ 8 ก็คือกองทุน Business 1% ค่ะหรือว่า All Sale นั่นเองเราจะได้รับส่วนแบ่งตรงนี้ปีละ 1 ครั้งครั้งละ 1% นะคะเมื่อเราสำเร็จในตำแหน่งเกียรติยศตำแหน่งไดมอนด์ขึ้นไปค่ะและโบนัสช่องทางที่ 9 นะคะก็คือโบนัส Success One Time Reward นั่นเองหรือว่าโบนัส Success ซึ่งเราจะได้รับโบนัสตรงนี้เพิ่มเติมมาจากแผนการตลาดข้ออื่นนะคะ 200,000 ถึง 1 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ สมมุตินะคะว่าถ้าเราสำเร็จในตำแหน่งเกียรติยศตำแหน่ง Double Diamond ค่ะ เราก็จะได้รับโบนัสตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีก 200,000 บาทนะคะ แล้วถ้าเราไปแตะในตำแหน่งสูงสุดล่ะ ตำแหน่ง Royal Crown Diamond ค่ะ เราก็จะได้รับโบนัสตรงนี้เพิ่มขึ้นมาถึง 1 ล้านบาทเลยค่ะ เป็นการได้รับโบนัสครั้งเดียวตลอดการดำเนินธุรกิจกับ TG Life นะคะค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้เป็น 9 ช่องทางรายได้ของบริษัท TG Life แล้วนะคะ ตรงนั้นเป็นแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรสำเร็จนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่ได้เข้าใจหรือว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ต้องการที่จะมีรายได้และสร้างรายได้และต้องการที่จะแบ่งปันโอกาสออกไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีสูตรสำเร็จก็คือ 1 แตก 2 ให้กับท่านนะคะ ได้ลงมือทำ นะคะ อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านด้วยนะคะ อย่างมั่งคั่งภายในระยะเวลา 1 ปีค่ะนะคะ โดยการที่เริ่มต้นจากตัวเราก่อน ให้ตัวเรานั้นซื้อสินค้าหลักครบ 1,000 คะแนน นะคะ 1,000 คะแนน เสร็จแล้วเราก็ไปแนะนำหรือแบ่งปันโอกาสผู้คนออกไปอีก 2 คนในเดือนแรกค่ะ และให้ 2 คนนั้นก็คือทำเหมือนกับเรา โดยการซื้อสินค้าเพื่อบริโภค 1,000 คะแนน โดยการใช้เงิน 6,000 บาทนะคะ 2 คนค่ะ แล้วก็มาวางไว้ข้างซ้าย 1 คน ข้างขวา 1 คน ในเดือนแรกนี้ค่ะ ที่เราไปแนะนำลูกตรงของเราทำให้เรานั้นเกิดรายได้ถึง 1,300 บาท นะคะ และในชั้นที่ 2 ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าในชั้นที่ 1 ค่ะ ที่เราไปแนะนำมา เขาก็ทำเหมือนกับเรา ด้วยการที่ไปแตกต่ออีกคนละ 2 คนนะคะ ไปแนะนำอีก 2 คนมาซื้อสินค้าคนละ 1,000 คะแนนค่ะ ก็จะทำให้ในเดือนที่ 2 นี้มีจำนวนของนักธุรกิจเพิ่มขึ้นเข้ามาเราไม่ได้เป็นผู้แนะนำนะคะ ชั้นที่ 1 ของเราเป็นคนแนะนำ แต่เรายังจะได้รับรายได้ถึง 1,500 บาทนะคะ และชั้นที่ 3 ก็เช่นกันค่ะ นักธุรกิจชั้นที่ 2 เป็นผู้ที่ไปแนะนำแล้วก็แบ่งปันโอกาสออกไปอีกนะคะ คนละ 2 ทำให้มีจำนวนเครือข่ายผู้บริโภคเพิ่มขึ้นมา เราไม่ได้แนะนำแต่เรายังจะได้รับรายได้ในข้อนี้อีก 3,200 บาทนะคะ เราจะได้รับรายได้ในเดือนที่ 3 นี้ค่ะ 3,200 บาทนะคะ ก็จะเป็นการที่แต่ละชั้นนั้นนะคะทำซ้ำๆเหมือนกันทุกชั้นเลยนะคะ ทุกคนเข้ามาแล้วแนะนำคนเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น แล้วทุกคนก็ทำเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้รับรายได้ตรงนี้ไปอย่างต่อเนื่อง จนถึงเดือนที่ 12 ค่ะทำให้เกิดเครือข่ายผู้บริโภคถึง 4,096 คนทำให้เรานั้นเกิดรายได้นะคะ ถึง 1,303,000 กว่าบาทเลยนะคะ 1,330,000 กว่าบาทเลยนะคะ และถ้าเรานำรายได้ทั้งเดือนนี้ค่ะ 12 เดือนมารวมกันก็จะเป็น 2,663,000 200 บาทค่ะ อันนี้กรณีที่เรา 1 แตก 2 แล้วทุกคนเข้ามาทำเหมือนกันทำซ้ำๆกันลงไปแล้วก็ทำกัน 100% เลยนะคะ จะได้รับตรงนี้2.6 ล้านเพียงแค่เราแนะนำ2คนแรกนี้เท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นสูตรสำเร็จที่ง่ายมากค่ะนะคะทำตัวเองให้สำเร็จนะคะ ตัดสินใจตัวเองในการซื้อสินค้าเพื่อการบริโภค และแบ่งปันโอกาสออกไปเพียงแค่ 2 คนในเดือนแรกเท่านั้นนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นสร้างรายได้ไปได้ทุกเดือนตลอดระยะเวลา 1 ปีเลยนะคะ ค่ะและบริษัท ทีจีไลฟ์ ของเรานะคะ ก็จะมีระบบค่ะเข้ามาช่วยสนับสนุนเกื้อกูลให้กับนักธุรกิจในการดำเนินธุรกิจที่สามารถที่จะเดินเส้นทางเดียวกัน เพราะว่าเป็นเครื่องมือชนิดเดียวกันที่ทุกคนมาเข้ามาแล้วใช้เหมือนกันกับเครื่องมือนี้ ทุกคนใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ เครื่องมือเดียวกันนี้ในการดำเนินธุรกิจสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จของ ทีจีไลฟ์ ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราทุกคนนี้ก็จะสำเร็จด้วยกันด้วยคำว่าระบบค่ะ ก็คือ TG System 459 ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีการเปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ หรือว่าการพัฒนานักธุรกิจแล้วก็พัฒนาผู้นำ มีทั้งออฟไลน์กับออนไลน์นะคะ และเรายังจะมีเส้นทางสู่ความสำเร็จก็คือกิจกรรมงานแคมป์นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบของ TG System 459 เช่นกันค่ะนะคะ เรามีเป็นแบบออฟไลน์นะคะ ทีนี้ตามออนไลน์ของเรานะคะ ในออนไลน์ของเราก็จะมีในเรื่องของการแบ่งปันผลลัพธ์จากการทานสินค้าทุกวันเลยนะคะ เวลา 10 โมงเช้าค่ะ เป็นการใช้ LINE Meeting นะคะ แล้วก็ตอนทุ่มครึ่งค่ะ ก็จะเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจให้สำหรับคนใหม่หรือผู้ที่สนใจนะคะที่เข้ามารับฟังการเปิดโอกาสทางธุรกิจโดยที่ไม่ต้องเดินทางไม่มีค่าใช้จ่าย ค่ารถอะไรที่จะเดินทางมาเลยนะคะ อยู่บ้านท่านก็สามารถที่จะเข้ามารับฟังการเปิดโอกาสทางธุรกิจที่ห้อง Zoom Meeting ของเราได้นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเราสามารถสร้างธุรกิจสร้างรายได้อยู่ที่บ้านของเราได้นะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าโอกาสที่ดีที่สุดของคนเรานะคะ ที่เราจะได้รับโอกาสที่ดีที่สุดตรงนี้ มันเกิดจากสิ่งที่ไม่มีใครเชื่อและไม่มีใครทำค่ะ ดังนั้นนั่นถือว่าเป็นโอกาสของเราดีที่สุดเลยนะคะ ที่เราจะเข้าไปทำค่ะ